อุปถัมภ์ช่วงข่าวโดย บริษัท ที พี ไอ โพลีน จำกัดมหาชน สวัสดีค่ะ มาติดตามทันข่าวทันธรรมกับดิฉันณพวรรณ เกษเกษมสุขค่ะ อำเภอพานทอง จังหวัดชลบุรี เร่งการแก้ไขปัญหาน้ำเน่าเสียในคลองพานทอง นายอภิสิทธิ์ ธีระภูวลิต นายอำเภอพานทอง ประชุมการแก้ปัญหาน้ำเน่าเสียในคลองพานทอง ซึ่งในปัจจุบันอำเภอพานทองมีการขยายตัวของภาคอุตสาหกรรม สภาพเศรษฐกิจสังคมมีการเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว ประชากรหลั่งไหลเข้ามาประกอบอาชีพสร้างงานสร้างรายได้เป็นจำนวนมาก จึงเป็นแหล่งที่อยู่อาศัย บ้านจัดสรร คอนโดมิเนียม ห้องเช่า หอพัก ผู้ประกอบการนักลงทุนเข้ามาประกอบกิจการเป็นจำนวนมาก ก่อให้เกิดปัญหาสภาพแวดล้อม มีสภาพน้ำเสียเป็นสีดำ ส่งกลิ่นเหม็น สภาพขออภัยค่ะ สถานประกอบการบางแห่ง ก็ได้มีการวางท่อระบายน้ำแยกน้ำดีและน้ำเสีย น้ำใช้ทุกชนิดมารวมกันที่ท่อระบายน้ำไหลลงสู่แม่น้ำลำคลอง โดยไม่มีการบำบัดให้อยู่ในสภาพที่ดีก่อนคืนสู่ธรรมชาติ ซึ่งการแก้ไข ซึ่งการแก้ไขปัญหามีการติดตั้งกังหันน้ำชัยพัฒนาไว้บริเวณประตูระบายน้ำคลองพานทอง นำจุลินทรีย์บำบัดมาใส่น้ำ และเร่งระบายน้ำเสียออกจากคลอง ซึ่งทำมาตั้งแต่เดือนมีนาคมแล้ว และจะเร่งกำจัดวัชพืชให้หมดจากคลองโดยเร็ว ค่ะ และสำหรับประเด็นนี้นะคะ พระคุณเจ้ามีความคิดเห็นอย่างไรไปรับฟังจากพระคุณเจ้ากล่าวนมัสการค่ะ
เจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย นายอำเภอพานทองได้ประชุมการแก้ไขปัญหาน้ำเน่าเสียในลำคลอง มีการขยายตัวของเศรษฐกิจสังคม มีประชากรเข้ามาประกอบอาชีพ จนทำให้น้ำในลำคลองเน่าเสียเพราะโรงงานอุตสาหกรรม ได้ปล่อยน้ำเน่าเสียลงมาในลำคลอง จนทำให้น้ำเน่าเสีย ดังนั้นเราไม่ควรปล่อยน้ำเสียลงมาในแม่น้ำลำคลอง ขอเจริญพร
ค่ะ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพระคุณเจ้านะคะ ที่มีข้อคิดดีๆให้เราค่ะ สำหรับทันข่าวทันธรรมนะคะ ได้หมดเวลาลงแล้ว กลับมาติดตามทันข่าวทันธรรมได้ใหม่ในช่วงหน้าค่ะ อุปถัมภ์ช่วงข่าวโดย กรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรม สนใจติดต่อโฆษณากับทาง ดับเบิลยู บี ที วี ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก เจ็ด ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สี่